สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับเจฟฟี่กับ Girl Review ค่ะวันนี้นะคะเจฟฟี่จะมารีวิวร้าน 5522 Cafe ค่ะมาชิมเบเกอรี่อร่อยๆและน้ำอร่อยๆค่ะเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะไปค่ะ และนี่ค่ะขนมก็มาครบแล้วทางร้านเตรียมไว้ให้เราเยอะมากค่ะเรามาเริ่มจากนี่ก่อนคอกาแฟค่ะ White Signature ค่ะเป็นกาแฟนมนะคะ อร่อยมากค่ะกลมกล่อมมากเมนูต่อไปเป็นอลังการมากชื่อเมนูว่า Pastel Magic Drink ค่ะเรามาลองชิมกันเลยดีกว่าก่อนที่น้องจะตุยจึ๊บ หอมนมมากค่ะ พักจากน้ำมาขนมกันบ้างดีกว่าค่ะมาดู signature ของเรานะคะอันนี้เป็นมัทฉะแมคคาเดเมียค่ะแล้วก็อันนี้เป็น sweet potato cake ค่ะแล้วก็เป็น mango mousse cheesecake ค่ะแล้วก็อันนี้ค่ะไม่ได้มาบ่อยๆนะคะเป็นมะยงชิดชีสพายค่ะเรามาลองชิมเริ่มจากมัทฉะกันเลยดีกว่าค่ะ หอมชาเขียวมากค่ะอันนี้คอชาเขียวต้องสั่งเลย มีแมคคาเดเมียข้างในด้วยค่ะอร่อยมาก มันจะเป็นกรุบกรุบกรอบๆกินแล้วเข้ากันมากค่ะข้างบนจะเป็นแบบ รสชาติชาเขียวที่ออกขมๆนิดนึงข้างล่างจะออกหวานๆค่ะรวมๆแล้วอร่อยมากต้องสั่งนะคะต่อไปเป็น sweet potato กันค่ะ มันนุ่มมากมันละลายด้วย อันนี้ก็นุ่มมากค่ะเป็นเนื้อเค้กที่ได้รสชาติมันม่วงเต็มๆเลย สำหรับคนที่ชอบมันม่วงก็ต้องสั่งเหมือนกันค่ะเราพักเมนูเค้กมาชิมเมนูน้ำกันต่อค่ะอันนี้ก็คือ The Queen of Rose ค่ะแล้วก็อันนี้คือ Red Devil เป็น Coffee ค่ะเรามาเริ่มจากตัวนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ สวยมากมีกุหลาบอยู่ข้างบนด้วยนะคะเรามาลองชิมกันเลย อันนี้จะเป็นข้างล่างจะเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็ข้างบนจะเป็นนม พอเราชิมรวมกันแล้วก็คือกลมกล่อมมากค่ะ ไม่หวานเกินไปด้วยค่ะ ต่อไปมาลองชิม Red Devil กันดีกว่าค่ะ ชึบ อันนี้เราลองชิมจากล่างขึ้นบนกันดีกว่าค่ะ อันนี้เหมาะมากเลยค่ะสำหรับคอกาแฟไม่ขมเกินไปค่ะ เพราะว่ามีส้มทับทิมที่อยู่ข้างล่างตัดมาค่ะ
Yeah. I've been feeling so, I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why? Yeah. I've been feeling so, I've been feeling so.
มะม่วงได้เต็มคำมาก ร้านให้ไม่ห่วงเลย ข้างล่างจะเป็นชีสเค้กค่ะ ข้างบนจะเป็นมะม่วง เรามาลองชิมกันเลยค่ะ อันนี้อร่อยมากค่ะ ชีสเค้กของเขาจะเข้มข้นมาก แล้วก็ตัดกับมะม่วงที่หวานอมเปรี้ยวเล็กน้อยค่ะ ต่อไปอันนี้ไม่ได้มาบ่อยๆค่ะ ชีสเค้กมะยงชิดค่ะ อันนี้เป็นมะยงชิดค่ะ เป็นตามฤดูกาลค่ะ มาก ข้างล่างก็จะเป็นแครกเกอร์คล้ายๆกับตัว mango เหมือนกันเลยค่ะ ไม่หวานเกินไปค่ะ กำลังดีมาก ตัวมะยงชิดก็ไม่เปรี้ยวเกินไป หวานตัดกันกำลังดีเลยค่ะ
You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again.
พบกับ Girl Review ได้ใหม่ผ่านช่อง Mono29 Music Station กด 202 ค่ะ ผ่านกล่อง 3BB GIGATV ที่นี้ที่เดียวค่ะ บ๊ายบาย